ธรรมราชเราเนี่ยนะครับ วันที่สิบแปดที่ผ่านมา นามก็ ของจองกันนะในในสองรูปนี้พระศรีวชิระวาทีพระเมธีวชิราภิรัตน์ สองรูป น่าจะคุณ น่าจะคุณหนุ่ม วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยพระนวกาศได้มีโอกาสได้พบท่านในวันนี้นะครับ ครับในโอกาสนี้จะเข้าสู่ กิจกรรมในการรับฟังการบรรยาย วันนี้ในหัวข้อที่พระเดชพระคุณจะได้บรรยายก็คือเป็นแนวทางการบริหาร คณะสงฆ์ และก็แนวทางการพัฒนาวัด ในวิถีใหม่ นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นในโอกาสนี้ขอกราบพัฒนาพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระศรีวชิรวาทีครับ
ขอโอกาส ในความเมตตา ขององค์พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดพระมหาธาตุ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณอาจารย์ พระราชวิสุทธิกวี เจ้าคณะภาคสิบหกธรรมยุทธ์ พระเดชพระคุณ พระราชยานมุนี เจ้าวาดวัดท่าโพ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบหก ธรรมยุทธ์ พระเดชพระคุณพระเมธีวชิราภิรักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุทธ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช และกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวุฒิสารเมธี วัดศรีทวีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชธรรมยุทธ์ที่เคารพอย่างยิ่ง กราบถวายความเคารพ ถวายความเคารพนับถือ
ดูกลายเป็นผู้มีสูง
พระสังฆาธิการ
ผู้สูงอายุไปเลยนะ
พระเลขานุการ
เป็นไร
ที่เข้าร่วมในการประชุมพระสังฆาธิการประจำปี
ภาพนี้ดูเหมือนผู้สูงอายุเลย
มัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกทุก
มันอ่อนไปเรื่อย
อ่อนไปเรื่อยนะ
รูป ที่เคารพอย่างยิ่ง กับผมเองพระมหาทัชชัยสุจตชโย นามเดิมนะครับและก็เพิ่งได้รับโปรดเกล้า เป็นพระราชาคณะที่พระศรีวชิรวาที ยังนึกชื่อตัวเองบางทีก็ยังไม่ไม่คุ้นนักนะ ก็ นับว่าได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสองส่วนก็คือส่วนของ พระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครอง และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช ในการได้เมตตาให้เจ้ากระผมให้กระผมมา พูดคุยพบปะท่านพระสังฆาธิการทุกรูปในวันนี้ครับ ความจริงผมเองก็ กลับที่นี่ ไม่ใช่ที่แปลกใหม่สำหรับผมนะครับเพราะว่าผมจะเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชทุกปี เมื่อครั้งเป็นสามเณรเนี่ยผมมาทุกปี ผมเป็นเณรของพระเดชพระคุณอาจารย์พระเทพวิสุทธิญาณอุบลนันทโกปทเก้า เป็นอาจารย์ผมเอง แล้วท่านก็จะพามา ที่นี่ ทุกปี เพราะว่าพระเดชพระคุณท่านจะมีความ ท่านจะมีสัจจะ ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ว่าท่านจะกลับมาพัฒนา การเรียนการสอน นักธรรมก็ดีบาลีก็ดีเนี่ยพระปริยัติธรรมเนี่ยที่บ้านเกิดนะครับท่านก็จะมาทุกปีมาสอนนักธรรมมาสอนธรรมศึกษาเด็กอ่ะเสร็จแล้วก็มีการสอบธรรมศึกษา แล้วพระเดชพระคุณเองท่านก็